สวัสดีครับทุกคนผมจะไม่รอบอกแล้วครับทุกคน กับผมเอง ไอ้เหี้ยมันเป็นเหี้ยอะไรกูรู้ ชื่อผมชื่อนะครับผมไม่ได้ด่าผู้ชมนะครับทุกคน อี วันนี้เราจะเล่นแมปเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ที่ผมจะไม่รู้เรื่องอะไรเลย ถ้าใครอยากให้เล่น แมปมิวซีนี่บอกผมมาเดี๋ยวผมจะเล่นให้ แต่ใครมีใครพิมพ์เลยเดี๋ยวผมก็ยังไงผมก็จะอ่านดูดิ เล่นนี้มาเล่นอันนี้กัน มึงแบบ Skibidi Toilet เชียอะไรวะนะนะว่ากูเน็ตจะไม่ไหวนะหวังว่าเน็ตกูจะไหวอยู่นะ เข้าเร็วๆหน่อยงี้ เซิร์ฟอะไรวะเนี่ย มีคนก็กำลังกระแทก เข้าให้กูสวยแซ่ นี่ดิ ไม่จะได้ นี่ เอา Skibidi Toilet มันมาไงวะเนี่ย อะไรมันมาเยอะแยะขนาดนี้วะเนี่ย นี่แน่ปืนบัสเตอร์ ตีแน่ บิด มาติดลิขสิทธิ์ใช่ไหมเนี่ย ว่าแล้วดีที่กูปิดเสียงทัน กูได้จบมาถึงช่องกู ขอร้องอ่ะทุกคนขอให้ของมือถึงแสนสักทีเถอะทุกคน ผมเริ่มดูช่องอื่นเขาไม่มีแต่มีม ไม่เลยคือเลย แล้ว Skibidi Toilet หายไปไหนหมดอ่ะ ไม่ยิงหมดอ่ะ เอ้ยทำไมมันไม่ตาย เฮ้ยทำไมมันไม่ตายวะ ไม่ตาย เฮ้ยเพื่อน camera offline camera offline เหยียบไป แต่ก็จุย เฉียง โอเค สงสัย ไปเล่นเกมไปเล่น map อื่นทุกคน โอเคผมอัดอีกรอบมาทุกคนเมื่อกี้ผมเน็ตหลุดผมเลยต้องอัดใหม่นะ แล้วผมต้องอยู่ไปชั่วคราวเนี่ยเมื่อกี้ แล้วผมเพิ่งเข้าเน็ตได้ อ่ะทุกคนมาดูกันต่อเหอะว่าต่อจากนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง Skibidi Toilet Skibidi Toilet ไอ้ Toilet แม่ง เล่นเป็น10 รอบไปแล้วมึง ขอร้องเอาของมา เกือบได้แล้วเว้ยทุกคนส่งโชคให้ผมหน่อยบ่คราวหน้าผมจะสุ่มให้ดูโชว์ อะไรวะเนี่ย ว้ามาไหนเนี่ยเฮ้ยเบคอน แล้วก็เป็นเบคอน มึงก็แล้วเอาแต่หน้าต่างไม่ได้เหรอ ชิบหายช่วยด้วย จะว่าไปเบคอนมันเยอะจัง กูดันดูประธานดูมุมมุม ปล่อย ทุกคนเห็นฆาตกรบอกูไม่เห็นเลย กูไม่เห็นกูมองหาอยู่เนี่ยไอตัวสักคนอ่ะ แม่งเอ้ยกูเกือบไปแล้ว ไอ้กู ก็ตายกู ใช่ไหม โอ้ว้าว โอเคทุกคน ผมจะเล่นในเผื่อพรุ่งนี้ผมอาจจะไม่อ่านนะทุกคนเพราะว่าจะอัดเกี่ยวกับไอเมลอนนะ EP 4 EP 5ไม่มีใครดูเลย เคลียร์ ละ มานี่มานี่มานี่ ยิงมันเลยหัวแตก เอาหายไปไหนหมด Skibidi ดอยดอยดอย Skibidi ดอยดอยดอย ดอยดอยเลยเดี๋ยวกูไต่อะไรดอยอะไรวะ ดอยอะไรวะดอย Skibidi เหรอ มีนะมี อย่าง เบคอนอีกแล้วโอ้ยทุกคนไปขี้ดีกว่าว่ะ เอ้าขี้ยังไงว้าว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 กูจะขี้ เอ้ยจะขี้เว้ยกูจะขี้ เข้าห้องน้ำยังไงวะเนี่ย ไปเข้าน้ำยังไงอ่ะ โอเคว่าแล้ว วิญญาณของกูก็ได้ออกร่องรอยออกมา มาดูไอ้ toilet ที่ กูอุตส่าห์เราจะไปขี้อะไรขี้ตายกูตายในห้องเดียว กูตายในห้องเดียว แต่จริงๆเอาจริงนะ ถ้าวันหลังผมมีเพื่อนมาเดี๋ยวผมจะไปอัดคลิปนะ และตอนนี้ผมคลิปของไปแล้วแม่มาล้างจาน ขี้ดีกว่า ขี้แล้ว ผมแอบขอแอบอยู่ตรงนี้ทุกคน จะไปบอกใครก็ว่าตรงนี้นะ กินดีดา ไม่เห็นกูจริงดิ ไม่เห็นกูจริงดิ ปวดขี้ว่ะ ผมมาทุกคน มอนสเตอร์ เอาไปกินข้าวด้วยกัน อยากจะกินข้าว ผมจะมีกำแพง ไม่อะไรเหรอ อะไรวะ อะไรวะ เออถึงทุกคน เออแจ็คกูหายเลย ใช่ไหมเออ มีคนมาส่งให้กูด้วย เออ มึงตายกับถบไปเออ <laughs> ยังช็อกตาย อยากจะช็อกตายได้ ยังช็อกตายอะไรข้างนะ ด้วยความสงสารด้วย ก็จะเสียงน้ำเข้ามาทางขึ้นทางที่ น้ำเพื่อบ้าน กว่าพี่กูตายแล้ว โอ้ว้าวเขาพูดกินเยอะเลย ว้าวว้าวไม่มีใครฆ่าได้เลยคนนี้ เดี๋ยวคนจะถาม คนจะถามเรื่องการเป็นฆาตกร ตัวของกูคืออะไรวาร์ป อ๋อความเกี่ยวกูคือการวาร์ป โอ้ทุกคนเมื่อกี้ตายก่อนผมนี่นะ งั้นขอจบรายการแค่นี้นะครับทุกคนเดี๋ยวมันก็ นี่คือตาย อันท้ายนะทุกคน ถ้ามันตายครั้งนี้ผมจะไม่หัวใจหัวใจเลย แค่เดียว วันนี้นี่ มันจะคิดว่ากูตายวะ โอ้ ห้างสรรพสินค้าเลย มานั่งกัน จบครับ จบคลิปแล้วครับ